สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไอ้แม่นเฮารถเข้ามาเนาะเขาซื้อเสีย
แก๊งร้อยสี่ channel ไหมเนาะ
แม่นครับแม่นครับครับผม
ใช่ใช่
มื้อนี้อยู่กับอาจารย์ออดร้อยสี่
ครับขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาบ้านไอเหลือเฟือคนครับ ผมมาเล่นมายามคน
ฮะ สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้ายนี่บอกไอ้เหลือเฟือกันนี่อยู่
โอ้ช่องพญตั้มหำต้องติ
ว้ายไอเหลือเฟือมาเป็นหนาจัง
เฮ้ยแมนบอเป็นหยังขึ้นหนา
เหรอ
ซี่
เปลี่ยนไป
เหรอ
หนาเพราะยังเหลือเฟือคือเปลี่ยนไป
ไอ้บ่ได้เอามันบ่มีเมียเป็นจังซี่ล่ะคนบ่มีลูกมีเมียมันก็อุ่นท้วนสมบูรณ์กันตัว
บ่
เออ
อืมตอนนี้เขาอยู่หาดไทยราช
ยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อยู่แถวมินบุรีเนาะพี่น้องดาวซะตามก็น่ะหมอนั่นก็ได้ห่วยบอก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 อยู่
ตำตำตำกระดักกระดอเลย
สายสี่ก็ต้องตำอย่างเดียวแล้ว
โอ้
สายสี่ตำอย่างเดียว
มื้อนี้ได้มาเล่นมาเยี่ยมมายามไอ้ายเหลียเฟือเหลียเฟือมกจก
ว่า
สายยาเต็มเพิ่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง
ตามไปเลยครับ
อันนี้บ่แม่นบ่ใช่เหลียเฟือเด้นี่บ่ใช่อุบล
เอวบนคนโก
อันนี้ปัญญาอุบลคนโกครับหากินน้ำคนโง่
จังได๋ได้มาอยู่พี่บ่ใช่อุบล
เหลือเฟือนี่อันนี้
นะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้เอา
อ้าวพี่น้อง เอา
ไรสิ
อาจารย์ออดก๊อปปี้
จัด โอ้ก๊อปปี้จานอดก๊อปปี้จานอดไปไหน
คืออันมาเนี่ยพี่น้อง
โอ้นี่ก็มาคือเขาเลย
โอ้ ย
คนหลุมรอเนาะ
ไม่ยังนี่
ไอ้กันน้องโอ้ย
น้ำเอาน้ำมาแล้วกิน
น้ำจันน้ำจันน้ำใสใจจริง
พอดีเลยเสียบดากก็ลังดากเลยวะ
โอ้ยโอ้ยล่างดาบมันคนเมาสิ
เอากัน
บ้าสิตามมาครับมึงมึงมึงไอ้ายเพิ่นอยู่ไสมึง
ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
พาไปเบิ่งครับไปแต่กล้องมาเลยครับผมผมกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับตอนนี้ภารกิจเพิ่น
อันนี้เพิ่นยังบ่ยอมโตโอ้ มามาพี่น้องตามมา พี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำต้อนรับ สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
ว้าโธ่เห็นโตจริงแล้วบัดนี้
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีซุ่มร้อยสี่ซุ่มมักสีมักเสื่องวะนี่
ครับผมเนี่ยละแจ้งร้อยสี่
เออ
มาหามาหาอาจารย์
ใช่อาจารย์วัดที่ไหนคุณเหรอ
คุณครับอาจารย์วัดนั่งอยู่คุณเฮ็ดหยังนี่
อ่า เดี๋ยวมื้อนี้อ่าสีต้มปลาสีต้มปลาให้กิน ต้มปลาคอ
เออต้มปลาคอ
ต้มปลาคอใหญ่แล้วก็
เอาปลาคอคือบ่มีเกล็ด
ฮะไม่ใช่
ปลาคอบ่มีเกล็ดดีหลีเด้นี่พี่น้อง
อืมมันปลาไหลดอก
ฮะบ่ขัวออกแล้วอะนะ
หัวออกแล้ว อันนี้แค่ออกแล้ว อันนี้เอามาตัวเป็นๆแล้วเนี่ยไปง่มอยู่สาพญายอุบลข้างล่างนี่
บ่โอ้
หาแป๊บเดียว
สิโชว์ฝีมือต้ม
แมน
ต้มปลาคอใส่หมดแดงบ่
ไอ้หมดแดงเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาหมดแดงนั่น
โอ้แจ๋วเลย
เดี๋ยวพาไปหาหมดแดง ผู้ใดแน่เนี่ยพี่น้องแนะนำกันนะ
เออ
หลายผู้หลายคนอาจารย์ออดวัน
ผมปุ้ยเจบี้ครับผมเองก๊อปปี้อาจารย์น็อตครับผม นี่อาจารย์น็อต ผมอาจารย์วัดหลายสีครับนี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับอยู่นี่ครับ
โอ
ครับส้วัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์แก้ไปมือนี่แก้ไป
ครับ ฮะ
แก้ไป
นี่เราสองเบรกเราว่างันนี่
สองเบรกแล้วมิกมิกมิกไปท้ายรถ
ครับ
เอาไปท้ายรถไปเอาไอ้นั่นมามาให้เดี๋ยวไป
สวัสดีครับผมแจ้งขวัญร้อยสี่ครับ
ไปท้ายรถอ่ะพี่ชาติไปเอา
สวัสดีครับ
มาเล่นมายาม
ดีกว่าพี่ชาติ
โอ้
น้ำไอ้ายครับ
พี่ชาติไปเอาให้น้อง
มาเบิดเลย
ฮ่องกงครับ
มิกถ่ายให้ไป
มาเบิดมาเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้
มามาเป็นทีมครับมาเป็นทีม
คักก็บ้านลุงพลเด้ยูทูบเบอร์อยู่นี่มื้อนี้
โอ้มองมองนี้มียูทูบเบอร์บ่นี่
แม่น
ป้าดสิบ่ดังซ้ำลุงพ้นพุ่นว่ามื้อนี่
เออบ่ว่าจะเป็นช่องคลอดช่องฟิต
โอ้ยภาษาอย่างลุงพ้น
อยากจะไปคือเราเหรอ
มีเบิด ช่องสามช่องเจ็ดบ่มี
เออสิมานำกันนี่ก็ซุ่มมักสีหมด
แม่นครับ
โอ้
ออกมาจากศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ตินหี
บ่มักแต่เจ้าผู้เดียวล่ะ
คุณบำบัดผู้ติด
อิหยังก็
บ่มักแต่เจ้าผู้เดียวล่ะ
หนี้
อืม
หืม
อืม
ของแตกเนาะเจ้า
ขันมัก ขันมักก็สิมีเมียคงตัวเนาะ
ว่าผู้มาปากกันคักกว่าหมู่
แม่นบ่พอยังเหลือแล้วบ่มีเมีย คนค่อยตาย
ฮะ
เออหน้าหนาวมาหันโทรศัพท์มาหาเฮาตีสี่ครึ่งพอไงมาเอาคิมมันหนีบ่อยข่อยเหี่ยวได้พะนะ
อย่าว่า อ่า อืม
ข่อยเป็นหนีบอกเหลืออยู่เท่านี้แหละพอได้เหี่ยวนำเขาซุมื้อนี่
เจ้าเดกัน
ฮะของข่อยยามมื้อเช้าเมียได้เอาข่อยเฮ็ดไม้งามไอ้ตัว
ที่
ไม้งามไม้ตะคำเออ
เอาไม่ไม่ข้ามไม่ ป้าบางไงไปเกี่ยว
โอ้ยพ่ออีแม่เลยครับ
อือหือ
จานออดจานออดนี่หัวจานออดสิมา
ครับ
นี่จะเป็นบรรยากาศ
นี่
โอ
โอ้พนไหนยังมาให้น่ะ
้
สมุนไพร
ของแท้เลยของแท้เลย
ยาดองของนี่นะครับขอบคุณที่หลายอ้ายขอบคุณที่หลายครับ
ครับครับ
กลับบ้านถึงเลยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ถึงใจอาจารย์นอดคักบ้านนี่
ดองเลเบิลดองเลเบิล
โอ้จองเลเบิล
ใช่ล่ะ
อืม
โอ้จำชื่อไม่ได้วันนี้
ใส่ นี่แหละครับเป็น
ลองมันของแท้วะอาจารย์ว่าลองมึง
บรรยากาศ อันนี้จะเป็นร้านพ่อใหญ่อุบลสแตนเลสด้วยเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ
ฝากเลยเด้อพี่น้องผู้ใดมีการมีงานกันมาจากช่องตั้มหำตรงหรือพ่อใหญ่อ่อนร้อยสี่ลดให้ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยได้โอกาสขายของพอดี
เออสแตนเลสเด้อครับเด้อ
เออ
เอาเลยเอา
ก็เท่
เหล็กดัด
เต็มที่เลย
อืม
ได้สุแนวต่อตอบต่อเติม เอาอาจารย์ล้อมือเป็นของแท้วะ
ว่านี่ปนนี่ยังนี่ไอ้ปนนี่ยังนี่
ขึ้นน้ำแดงเถอะ
อันพ่นไปแห่ง
บนปลาแห้ง
ปนไปแห่งอ่า
หามเอ้ยกูบอกให้ตำถามันตำจนแหลกมืด
ตำตัวล่ะ
โอ
ปานนี้อย่างโอ้้ย
โอ้เห็นว่าบักม่วง
นี่
เออ
นี่ละ
ตำใส่บักม่วงตำใส่บักม่วง
มันลาบปลาดุกบ่เนี่ย
ไม่เอาล่ะ
ตำใส่บักม่วง
มันจะเอ้า นี่ยังหัน
คือหอมดีใส่
ของดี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 
เออมันคักหอมดีของดี
ของเขาดีอีกดิ
อืม ตำ
ของเขาดีลองมึง
ตำไป
เดี๋ยวเรื่องมึงเลยนะ
เศรษ
แห่งใส่บกม่วง
เศรษฐีอีสานมีเงินร้อยล้านพันล้านก็หากินบ่ได้นี่สิบอกให้
แม่นิ้วกันได้ไหนหากินเนี่ย
ปฏิเมียนแล้วนี่
เมียน
เดี๋ยวเด้อยังบ่ทันได้สุก
ร่องหน่อยจักหน่อยนะ
เอาจังน้อยจังน้อยอันอันหนาไปหาเพิ่นบุญนะผมแซ่บวะบอกตรงๆนะ
อีหยังเดี๋ยว
เอา
อีหยังหัน
มันหอมไหม
เออ
อย่าอย่าผิดประเภทเด้อมันสิตาบวมอีกได้
เออมันก็แนวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
เออ กินลงกันร่วมกันแล้วล่ะ
ทำเปลี่ยนซื้อซื้อหนึ่งครับนะครับเขาเออนี่ยังก่อน
อย่าค่อยแข็ง
นี่แหละครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามไอ้เหลือเฟียโอ้นี่นี่นี่ลูกลูกลูกไส้เพิ่นลูกไส้ยังได้รอก็พอเนี่ยฮะลูกไส้คือรอก็พอ
โอ้ มาลูกโลก
เฮ้ยได้พอได้พอ
เฮ้ย
หาเบาไรมันลูก มันลูก
โอเคครับ
ไอ้แล้วมีลูกเป็นของตัวตัวเองเหรอดิ
บ่
เออ
นี่อยู่บนห้องเจ้าของแล้ว
โอ้ลูกนี่แหละครับลูกลูกลูกแท้ๆเลย
มีลูกของเจ้าของเหรอดิ มันมีแต่เฮานี่ล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออยาก
ชื่อชื่อน้องอะไรเนี่ย
มิกครับ
ตามตามข่อยนี่ว่า
น้องมิก
ครับ
ท่านมีเมียเป็นคนเจ้าของเลย
เห็นทำกับพ่ออยู่ใช่ไหม
ครับ
ชอบคลิปไอ้ที่ไปแกล้งพ่อไหมคลิปยังก็เอาผู้สาวไปแกล้งพ่อไหม
จ้างเอา เออเออ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันอันพ่อพ่อพ่อคิดจริงไหมน่ะ
อ่ะจริงแน่นอนครับ
อยากลองไหม
เดี๋ยวพ่อ
ลองกันนะ
พ่อเจ้าชู้ไหม
เออแน่นอนอยู่แล้วครับ
พ่อมีเมียกี่คน
โอ้เยอะครับสารพัดฮะ
โอ้บักนี่เว้าไปทัวนะมึงเนี่ย มีถิ่มมึงไปหาอยู่กับเมียได้นี่
<laughs> ของแท้พี่น้อง นี่ลูกไอเหลียเฟือ ตัวจริงเสียงจริง ปั๊มเองกับมือ
ฝากช่องฝากช่องช่องอะไรช่อง
ฝากฝากช่องนะ
เหลือเฟือ channel ครับ
เหลือเฟือ Channel
ครับ
นั่นพี่น้องกับเขาไปติดตามได้นะครับน้องมิกเขาก็สิมีเฮ็ดอีหยังก็พอเบิ่งแต่เสือก็หูเออผู้นั้นโคตรเท่อะเสือ
อืม
อ่าพี่น้อง จังใดก็เบิ่งเด้อว่าแก๊ง104สิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้บุกอาณาจักรอ้ายใหญ่ไปเลย
นี่จะต้มมันนี่สิ
โอ้นี่บักม่วงสุก
นี่
กินกับข้าว
เออ
แซ่บแซ่บ
เนี่ยแนวพญาอุบลมักตัว
ว่า
เออแนวแซ่บไปบนปาดใส่จานได้มั้ยล่ะยุงสีมันกินบ่ได้
แม่นว่า
เออ มันต้องปาดใส่จานยังกินได้
ใจปากยังไดลองปาดให้เบิ่งเบิ่ง ลงลงลงมือต้มเองนะพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด เอ้า
อันต้มหมกมี่
จากปลาก็เป็นองมีป่ะนี่
อันนี้ อันนี้ต้มหมกมี่ไว้แต่ซุป
โอ
หมก้มี่ไว้แต่ซุป
ครับ
อันนี้เป็นเฮี้ยนพ่อใหญ่อุบล
ครับ
แล้วก็เป็นครัวเฮา
อืม
หมองกินหมองอยู่อยู่หมองนี่แหละ
อ๋อมาอยู่นี่
อืม
พ่ออีแม่ปลาดุกแหม
อยู่นี่ พี่พี่ปลาพากันไหมครับบ่อึดได้แนวกินพุ่นปลาอยู่ข้างใน
พี่ กุ้งอีกกู้หลายอย่างหลายอย่าง
ไปเบิ่งปลาดุกเขาพุ่น
อันนี้ป๊อดพี่น้องเมืองปลาดุกปลาดุกคือปลาสวายนี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ครับ
มาคุยเนี่ยว่าปลาดุกเขาได้มาจังได
ฮะอย่าว่าจับนะ
เออ
ซื้อมาเหรอ
บัว
บ่บ่บ่เพิ่นไปหา
ฟังเด้อมันมันเป็นทังสี่ได้ปลาดุกตัวนี้
มันเป็นไดปลาดุกตัวนี้เว้าเด้อ
เอากากเหล่าโทไปย้อนลงน้ำ
อืม
อืม
เพราะแต่มันกินมันเมาแล้วก็ย้อนต้นกล้วยลงไป
อืม
อืม
หัวมันสิดได้เป็นสิบกินเหลือตัวเดียวนี่ละ
อืม
อืม
เออเมากากเหล่าโทมันสิดไปสิดมาเมา
กบ
มันไปติดต้นกล้วยป่ะเนี่ย
ที่ต้นกล้วย
สร้างว่าเถอะ
กบกบเด็กกบจะใส่กบ
โอ้มันกินเบิดแล้ว
ตัวซ้ำไหนกบบ้านเจ้า
กบนี่มีแต่อุ้มใส่เอวเลยเด้มาตาเกษตรเลย
ฮะ กบอุ้มเซล
เอออุ้มใส่เอวใส่สองตัวข้อมือหนึ่ง
เปิ ดเดิมที่พญาอุบลเป็นคนศรีสะเกษเนาะ
คนละเอ็ด
อ้าวเป็นคนอุบล
เออ คน
ชื่ออุบลเนี่ยอืมเอาครับ
เออ
ฝากติดตามด้วยนะครับว่าแก่งร้อยสี่มือนี้มาเฮ็ดหยังเฮ้อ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 จานอดเอากราบสวัสดีเพิ่น
ครับกราบสวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็เดี๋ยวแก่งร้อยสี่สิขอตัวเฮ็ดภารกิจนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรู้กันว่าแก่งร้อยสี่บุก
ร้อยสี่บุกบุกถึงบุกถึงห้างเลยครับ
บุกใส่วัวบ่ฮู้
ผม
บุกถึงลัง
ถึงถึงลังถึงห้างเหลือเฟี้ยวเลยครับ
บุก ครับผม อ่ามื้อนี้แก๊งร้อยสี่ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีก่อนเนาะครับ
มาครบสูตรเลยครับผม ครับผม
ครับ เดี๋ยวติดตามกันเนาะครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขผู้ทุกคนลำลำเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ